ใจเย็นๆใจเย็นๆด้วย ไม่เอาไม่เอา
ตำรวจจะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจ็บอยู่ มันเจ็บอยู่จะไปดุ
มึง
เออมันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่ นักเตะมันเจ็บ เฮ้ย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  นักเตะมันเจ็บอยู่
เจ็บไหม
เจ็บทำไมอ้าวมันโดนเตะไง
มึง
เออ
ไอ้เนี่ยเตะมันอ่ะมึงต้องเสียนี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันหายเจ็บก่อนเดี๋ยวมันก็กลับมาเตะได้
สีดำ
สีดำ
อ๋อสีดำ
ช่อง beIN Sports นะฮะ
สีขาว
สีขาวโอเค
รอสีดำ
มึงรู้จักด้วย
จักเจ
โอเค
สีน้ำเงิน
เฮ้ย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 อย่าใจเย็นๆดิ เขาคุยกันอยู่มันคุยกันอยู่เดี๋ยวมันเตะแป๊บนึงเฮ้ยไอ้โบยมึงช่วยจับไปที่จิ๊บ
หัวแตกเลยมันอ่ะ
น้ำยา
เออ
ตา